นี่นะพี่น้องตอนนี้มาฮอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสิกราบขอพรกันพี่น้องเป็นกำลังจุดธูปจุดเทียนนะครับผม
จางโชคลาภให้ลูกให้หลานและ ครอบครัวเคยอยากมีรถเด้อปู่ย่าเอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง FC แบบบ้านทุ่มนะครับ EP 2พี่น้องต่อจากถ้ำโพธิสัตว์นะครับ ตอนนี้นะครับ แบบพระ ผู้เฒ่านะครับมาฮอดวัดถ้ำพุทธมนต์พี่น้องอยู่ที่อำเภอวังสะพุงนะครับ วัดนี้นะครับ แบตมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องเห็นอยู่ในคลิปเนาะว่าแบตมาแล้วครั้งแรกนะครับ ใจนะครับก็คืออยากพาผู้เฒ่ามาเพราะว่าวัดเป็นงามแห้งนะครับพี่น้องมีจุดสักการะหลายแห่งนะครับ ด้านหลังพี่น้องเห็นไหมครับด้านหลังนะครับ จะเป็นธารน้ำตกนะครับ ที่ไหลลงมาจากยอดเขาภูหลวงนะครับ พี่น้องเสียงน้ำตกขึ้นละงมเลยนะครับ ตอนนี้โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งจุดต่างๆนะครับ ที่สวยงามในวัดนะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นด้านบนนะครับ จะมีลานองค์ปู่นะครับพญามุจลินเนาะแล้วก็จะเดินขึ้นเขาไปอีกเด้สีนี้อีกปู่ทรงศีลปู่ทรงธรรมนะครับ แล้วก็สุดที่ยอดพระธาตุนะพี่น้องโอเคนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับโอเคครับไปเบิ้งกันเลยพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องจุดแรกนะครับ ที่แบบสีพาพี่น้องมานะครับ ก็คือศาลาดาวดึงส์นะพี่น้องนี่นะครับ ผม ศาลาดาวดึงส์นะครับ เป็นจุดแรกที่เราต้องมา กราบสักการะนะครับ เพื่อขอพรนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เข้ามาด้านในอากาศแบบเย็นแห้งนะครับ แล้วก็เป็นคือบรรยากาศฝนสิตกนะครับ เป็นครึมๆนะครับ พี่น้อง นี่ครับแล้วก็ภายในอีกจุดนึงนะครับ ที่เคยพามาเที่ยวก่อนนะครับ ก็คือจะมีจุดที่เรามาขอพรจากพระอินทร์นะครับ เดี๋ยวแบบสิพาเดินไปเบิ่งนะพี่น้อง จุดนี้นะครับผม จุดนี้นะครับ ตามความเชื่อนะครับ เพิ่นว่าเป็นจุดที่พระอินทร์นะครับ เพิ่นจะลงมาจากสวงสวรรค์นะครับ พี่น้องเพื่อมารับพรนะครับ จาก ประชาชนที่เพิ่นมากราบไหว้ขอพรนะครับ นี่นะครับผม จุดนี้เลยนะครับ ผู้ใดมาก็อย่าลืมมากราบขอพรนะครับ ขอโชคลาภขอสุขภาพการเงินนะครับ ได้หมดเลยนะครับพี่น้อง โอเคนะครับพี่น้องตอนนี้นะครับเขาเสร็จจากการไหว้นะครับอยู่ที่ศาลาดาวดึงส์นะครับเขากำลังสีพาพวกเขานะครับ เดินกันไปที่ร้านขององค์ปู่มุจลินนะครับพญานาคองค์สีขาวพี่น้องที่เพิ่นอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเขาเข้ามาเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง บรรยากาศโคตรดีนะครับ เย็นยังพี่น้องแล้วตอนนี้นะครับฝนปล่อยๆแล้ว เริ่มมีฝนลงมาแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เขาบ่ให้นัก
อ๋อน้ำตก
ท่องเที่ยวมาเที่ยวยามนี้
แห้งเนาะ
มันต้องเป็นช่วงหน้าหนาวหน้าหนาวครับ
ตรงนี้มันแห้ง
นี่เขาปิดเลยดิ
นี่ องค์ปู่เวสสุวรรณ
อันตราย
ที่ท้าวเวสสุวรรณที่ด้านบนนะครับองค์ปู่มุจลินพญานาคสีขาว
อันนี้มัน
เขาก็จับเขาจับ
แล้วก็มีปู่ภูหลวงขอพรเพิ่นไปบอกเพิ่น
แม่ ศาลเจ้าพ่อภูหลวงเลย นะครับตอนนี้นะครับเขาทำบุญเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะเดินขึ้นไปขอพรนะครับ ปู่ทรงธรรมและย่าทรงศีลนะครับที่เพิ่นอยู่ด้านบนนะพี่น้องเป็นสองนาคราชนะครับที่เพิ่นปกปักรักษาดินแดนนี้นะครับนี่นะครับพี่น้อง ปู่พญาทรงศีลและพญาทรงธรรมนะครับเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปด้านบนนะครับพี่น้องเชื่อว่าครั้งแรกที่ผมมานะครับ ขนผมก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง อันนี้คือเทื่อที่สองนะครับขนผมก็ยังเป็นจั่งซี้อยู่คือเก่านะครับ นี่ครับเดี๋ยวเขาจะเดินไปด้านบนพี่น้องเดี๋ยวเขาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ น้องเห็นบ่นะครับนะ เพิ่นท่าเราอยู่นะครับด้านบน เพิ่นรอเราอยู่นะครับพี่น้อง นี่นะครับปู่ทรงศีลย่าทรงธรรมนะครับพี่น้อง
ไหว้พระไหว้ ขอ
นะครับตอนนี้พากันมานั่งเซามีแฮงนะพี่น้องมานั่งถ่ายรูปนะครับ ไปบัดนี้เราก็จะ
วัดวัด วัด
มุ่งหน้าสู่ ตัวเมืองเลยเนาะพี่น้องสิไปหาน้องสาวนะครับเพราะว่านัดกับนางไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเที่ยงกันนะครับเราสิไปร้านใดนะครับพี่น้องฝากติดตามต่อนะครับ EP ต่อไปเนาะพี่น้องอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องโอเคนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับ
มันอ่าน